โอเคนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.10.5 Survival โอเค Survival ก่อน ผมก็ได้ประดิษฐ์เครื่องนี้มา มันคือเครื่องปืนใหญ่ ไม่เชิงปืนใหญ่ มันคือธนูไฟครับ เรามาทดสอบการเล่นกัน ผมได้ทดสอบไปแล้วนะ จึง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 เอ้ยไม่เอาดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราทำเป้ากันก่อนครับ เพื่อการยิงจะได้สะดวกขึ้นนะครับ ทำเป้าครับ โอเค ทำแถวๆตรงนี้แล้วกันนะ จะได้ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็ได้รู้ว่าปืนใหญ่ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยธนูอ่ะ มันยิงผิดด้านนะ เลยซ่อมแซมให้มันมาทางด้านนี้ โอเคครับ รอกันไปก่อน เดี๋ยวผมทำจะเสร็จแล้ว โอ้ย แหลก ตก อย่างรวดเร็ว อึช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  โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค เรามาลองยิงกันเลยนะครับ วิธีการยิงนั้นง่ายๆ แค่กดปุ่มสีฟ้านะครับ ผมจะใช้ดาบเป็นการ เอ้ย ไม่ใช่สิ โอเค กด จิ้ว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  จะเห็นได้ว่า มันจะเป็นไฟนะครับ นี่กลไกการทำง่ายๆครับ เอาลาวาลืมวาง ถ้าวางลาวายิ่งเยอะๆ มันทำให้ยิ่งแรงขึ้นเนอะ ตุ่มตุ่มตุ่มเลยนะครับ เฮ้ย ยังไม่ถึงอีกตัวเดียวนี่ครับ กลไกตรงนี้ปักทองครับ วางไปอีก นี่ก็คือฟักทองครับ ก็คือวางฟักทองแล้วก็วางพวกลาวาไปนะครับ มันก็จะได้ ปืนใหญ่สำหรับใครที่ลงมอดเรสโตนแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็หาไอ้ที่เปิดครับ ว่ามันอยู่ไหน ที่เปิดสวิตช์ Minecraft โอเคครับ สวิตช์เปิด Minecraft หาย เอ้ย ไม่ใช่ที่เปิด Minecraft มันหาย อยู่ไหนวะ โอเค หาไม่เจอ อ้าวเจอแล้วครับ อ้าว โอเค เอ้าไม่ใช่อย่างนี้ โอเค รีเช็คดู โอเคเรามาลองยิงกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ พร้อมยิงจึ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 ง มันก็เทพดีนะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน นี่ก็คือปืนใหญ่เอ้ย ส่วนอันนี้ครับ นี่ไม่รู้ทำไว้เพื่ออะไร แล้วก็มีอีกสวิตช์หนึ่ง ไม่รู้ทำไว้เพื่ออะไร โอเคครับนี่ก็คือค่ายทหารปืนเนาะ เริ่มสนใจค่ายทหารแล้ว บ้านผมก็ไม่ได้ต่อเติมอะไรไปมากครับเพราะผมไม่ได้ต่อเติมเลยนะครับ มีต่อเติมอยู่นี่ครับตัว N นะครับ ต่อเติมตัว N นะครับแล้วก็ นี่ครับ นี่ สวิตช์ครับ เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าว โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันใหม่เลยนะเมื่อกี้ผมตาย แล้วก็เกิดใหม่ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรื่องอยู่กับเรสโตนนะครับยังไม่ค่อยสไวเวอร์ฟูบูอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเอาสัก3ตอนแล้วกันนะครับ ในตอนที่2ครับ โอเคครับ กดปุ่มตรงนี้มันก็จะปิดแล้วเราก็ลงไปแล้วเราก็รีบวิ่งครับนี่เป็นไงครับกลไกผม ต่อไปก็อันนี้ครับ นี่คือผมลืมบอกไปเลย คือนี่ของทำวงจรใต้ดินนะครับนี่กดพอกดสีฟ้า ประตูปิด ก็กดออก กดสีฟ้า ประตูเปิด ง่ายๆแล้วก็ เฮ้ย โอเคครับ อันต่อมาครับ อันนี้มันบั๊กนะมันยิงมันไม่ยอมยิงผม เนี่ย ผมยังไม่ถูกยิงเลยเลือดผมเหลือ2อยู่เลยครับ เอือเอือเอือ เฮ้ยเอ้ย เอือแหลกแหลกแหลกอ้าว อ้าว โอเคนะครับก็กลไกก็มีแค่นี้นะครับสำหรับฐานนี้เป็นฐานค่ายทหาร โอ้ไปอีกฐานต่อไปนะครับ ฐานต่อไปนี้เป็นฐานที่ผมสร้างขึ้นเองครับไม่ได้ดูจากใครมาแต่อันอื่นก็ดูจากคนมาอื่นมาบ้างนะ ฐานนี้เลยครับเปิดประตูอันนี้เปิดประตูแบบง่ายๆเฮ้ยเอาใหม่ ปิดประตู เฮ้ยจะเอื้อเอื้ออ้าว เฮ้ยเราต้องขึ้นบันไดกันอีกแล้วเหรอครับ อึชอึชอึชโอเคอยู่ใกล้เราเอง เราค่อยๆไปกันก็ได้ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะอ๋ออยู่ตรงนี้เอือก นี่นะครับอ้าวเฮ้ยหาย โอเคนะครับแล้วก็จะ มา ออกอยู่ตรงนี้ ที่กดสวิตช์ครับ เปิดประตู กดเปิดครับ ส่วนข้างบนนี้ปิดเปิดไฟครับอันนี้คือไฟนะครับ ดูครับปิ้ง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 เปิดไฟไว้นะครับ พอปิดไฟก็กดปิดเปิดไว้ดีกว่า นี่นะกดตรงนี้เปิดประตูครับดูเทพมาก กด นี่ก็มีกล่องสำคัญนะครับ มีพวกเครื่องมือเพชร ที่ผม เอามาใช้ครับไปค่ายทหาร ใส่เกราะ โอเคครับ อาวุธเฮ้ย อาวุธพร้อมครับ นี่เทพละโอเคเอาไปเก็บดีกว่า เก็บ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  ถอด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  เก็บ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  โอเคนะครับ แล้วก็ออกจากฐานนี้กันก่อนดีกว่า เพราะว่าผมจะแนะนำฐานไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงตอนจบนะครับ วันนี้เราก็สนุกกันมา มากแล้วนะครับ มีฐานที่1นะครับ ฐานที่2 3และฐานที่4ก็ ฐานที่4ก็นู่นครับโอเควันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ